สวัสดีครับ วันนี้มางาน Motor Expo นะครับ ที่เมืองทองธานีนะครับ หลักๆก็จะมาดูรถ Honda City Hatchback 5 ประตูนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน มากับคุณพ่อนะครับ นี่นะครับ เดินมา ไปทางไหนดี อันนี้ Hyundai นะครับ ธันวาปีที่แล้วดู Yaris ไปเรียบร้อยละก็ยังไม่ได้ซื้อบังเอิญ Honda City 5 ประตูออกนะครับ ก็เลย ไปดูนะครับนะฮะอยู่ตรงนั้นไกลๆเดี๋ยวเดินไปดูกัน
การตอบรับที่ดีมากๆ
ครับแจ๊สก็ย
The Honda City Hatchback คันนี้
ังมี ขายอยู่เนาะเดี๋ยวขอดูแจ๊ส
จะมีฟีเจอร์อะไรที่จะพาพวกเราทุกคน move กันในทุก
นี่แจ๊สก็สวยนะ
moment ได้ ไปดูกันเลยค่ะ
นี่แจ๊สก็สวยพ่อเดินดูดิ พ่อถือฮะ โทษนะครับ
มันเว้นวรรคไปหน่อยนะครับผม ในโลกที่มีแต่ความหลากหลาย ใครๆก็อยากจะมี way เป็นของตัวเองแต่จะดีแค่ไหนถ้าเกิดมี
แจ๊สกระทัดรัดเลยนะ
partner ที่จะคอย support เราในทุก movement ของชีวิต และนี่ก็คือ partner ของวิทย์ครับ กับ Honda City Hatchback ครั้งแรกของโลกที่ผมจะพา Move ทุกสิ่งได้แบบ Unlimit กับเบาะปรับแบบ Ultra Seat 4 โหมด เพิ่มพื้นที่อเนกประสงค์ได้อย่างจัดเต็ม ถ้ามีดนตรีในชีวิต จังหวะแบบไหนก็ขนได้ไม่อั้น Make relation กับเพื่อนได้ยาวๆ กับทริปเล่น surfboard ที่ใส่ได้แบบลงตัว
ใช่ครับ นี่เป็นเบาะผ้า
ไม่มีข้อจำกัดพื้นที่ความชิลฟินได้ทุกที่ทุกเวลา
แต่สวยนะครับ
เติมเต็มทุกอารมณ์ศิลปิน ให้คนอินได้ตามใจ สตาร์ทเครื่องยนต์ผ่านแอปพลิเคชัน
730,000
Honda Connect แค่ปลายนิ้วสัมผัส
แต่มันกระทัดรัดดีเนาะ เพราะว่าสวยไหม อันนี้แจ๊สไม่ใช่อันที่เราจะดูนะ
ไม่ใช่แล้ว
แต่เป็นแจ๊ส Honda Jazz แต่ว่าเบาะพับได้เหมือนกัน คือ Honda Jazz มันพับได้เบาะได้เหมือน
Move เข้ามาในห้องโดยสารวิกับเครื่องก็ยัง happy
City Hatchback
ได้ทั้งความกว้างนั่งสบาย
ใช่ไหมแต่ล้อสวยเนาะ ล้อสวย
ควบคุมทุกอย่างได้ง่ายดายด้วยพวงมาลัยแบบ multifunction ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นกับเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด
สวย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 
8 นิ้ว รองรับได้ครบ
สีสวยด้วยเนาะ
ทั้ง Apple CarPlay และ Google Maps
สีจริงสวยเนาะ
พร้อมแล้วก็ Move ออกไปใช้ชีวิตในแบบของพวกเรากันครับ
ซื้อ Honda City PHEV และเพิ่ม Fitbit Smart Tracker มูลค่า 6,490 บาท และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ Honda Baby Care นอกจากนี้ลูกค้าที่ซื้อ The Honda City Hatchback จะได้รับเพิ่มหูฟัง Skullcandy True Wireless มูลค่า
อันนี้ City EHEV นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันต่างกับอันเก่ายังไง แต่สวยงาม 830,000นะ ก็840,000อันนี้มีพิตรีนะครับพิตรี อันนี้ Honda City Hatchback สีแดงนะครับ สวยงาม มีความรู้สึกมันยาวกว่า Jazz นะ ถ้าใครอยู่บ้านทาวน์เฮาส์แบบสั้นๆเนี่ย ต้องไปพิจารณานะครับวัดดู เพราะส่วนตัวจะเนี่ยอยู่เป็นทาวน์เฮาส์เนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องความยาว กลัว แต่สวย ถ้าบ้านคนทั่วๆไปไม่มีปัญหาหรือจอดหน้าถนนก็น่าจะโอเค เจอแล้วสีนี้ สวยงาม มันคือสีอะไรนะโปร่งมากเลยอันนี้ สวยนะครับ สีจริงสวยนะ สวยกว่าเวลาเราดูใน YouTube นะ ถ้าดูใน YouTube สีมันจะเหมือนสีซีดอ่ะ อันนี้เหมือนกับถ้าคนชอบสีฟ้าสีเทาอ่ะโอเคเลย คือเราดูของจริงเราชอบนะ มันคือ gray อะไร gray อะไรสักอย่างเดี๋ยวไปดูกัน ก็คงพับเบาะได้นะ ดูกันคร่าวๆนะครับ เพราะว่าคนเริ่มเยอะแล้ว สีจริงสวยนะครับ สำหรับคนชอบอะไรใหม่ๆ ที่ไม่ใช่สีเงินสีดำสีขาว มันจะสีออกด้านๆอ่ะ เป็นสีที่คนลุมมากเลยนะครับอันนี้ อันนี้คือสี Sonic Grey นะครับ คือสีเทา Sonic งามเลยเนาะสวยอะ สีจริงจะต่างมากเลยอะสีจริงจะออกแบบเทาอมฟ้าเนาะ ถ้าคนชอบฟ้าแบบ ไม่ใช่ฟ้าแบบยาริสอะ ได้เลยอันเนี้ย ได้มากอะสำหรับเรานะ คือสีมัน fashionable แบบ ไม่ใช่แบบ แนว old fashion เพราะคนไทยโดยส่วนใหญ่ติดกับสีดำเทาเงินไง อันนี้คือได้เลย ความเห็นส่วนตัวนะครับ นี่สวย อันนี้นิสสันคลิกใช่ไหมนิสสันคลิก สวย ชอบนะฮะสีแดง
คนฮอนด้ามันก็ดีนะ
เมื่อกี้ไปดู MG3 ด้วยนะครับ สวยงาม เนี่ยสวย ขอดูนะ สวยนะ งามนะ ขอดูยาริส นี่ไงสีฟ้า ยาริสสีที่ออกใหม่ไง680,000สีสวยมาก ถัดมาเดี๋ยวว่าจะถ่าย สวยนะ ยอมนะครับยอมความให้สีของโตโยต้า คือสวยอะแดงก็สวยนี่สีใหม่ ขอดูข้างใน สวย
และมีขับสี่นะครับ
นี่นะครับสวยอะ ยาริส นั่งสบายไหม ยาริสนั่งสบายนะฮะ จากที่เคยลอง นั่งสบายกว่า CHR ทั้งข้างหน้าและข้างหลังอะ มันไม่ได้ฟ้าตามที่เราเห็นในกล้องนะ มันฟ้าแบบ บอกไม่ถูกอะ ฟ้าไม่เสลออะ เนี่ย แต่ตัวที่ชอบคือ CSR นะฮะ สวย เดี๋ยวดูในกล้อง CSR มันทำ เหลี่ยมมุมสวยอะในส่วนตัว พูดถึงเรื่องเหลี่ยมมุมนะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั่งสบายเนาะ คือดีไซน์เขาแบบสุดยอดอะ สวยงาม นี่คือรถที่ชอบที่สุด ถ้าไม่พูดถึงเรื่อง budget นะ คือถ้าไม่พูดถึง budget ก็คือ ตัวนี้แหละ แต่มาร้านหนึ่ง <laughs> ราคาไง ราคามันแบบ ราคามันสู้ตายอะ แต่ใครจะกล้ากับ GR Yaris งามมาก คิดว่าถ้าสีอื่นยิ่งงามกว่านี้นะ สีแดง ที่เคยเห็น Beautiful สวยเนาะอันเนี้ย สอง สวยสวยสวย อันนี้ตัว670,000นะฮะ คือแป๊บนึง ขอดู เป็นเบาะหนังนะ ก็สวยนะครับ โอเค สวย สวย แล้ว ไม่มีราคา รุ่นล่างสุดมาให้ดูนะครับ ก็สวยดี ไปดู Honda Jazz อีกรอบหนึ่ง มาดูสีแดงกัน สีแดงก็สวยนะครับ สีแดงมันแบบ ฉีกกฎอะ มันดูไม่น่าเบื่อแต่แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่จริงๆชอบสีน้ำเงินนะ แต่อันนี้มันเป็น สี่ประตู ก็พาดูทั่วๆไปนะครับแบบคนไม่รู้เรื่องรถ พอดูแล้วจริงๆชอบ Honda Jazz นะครับ รู้สึกมันแบบคอมแพคอะ รู้สึกมัน กระทัดรัดนะหลังแบบตัดๆแล้วก็ไม่เล็กเท่า Brio แต่ว่ามันกระชับอะ คือมันสวยงามแบบ กระชับ ลองเข้าไปนั่งไหมข้างหลัง อ่ะพ่อลองเข้าไปนั่งได้ ไม่ลองเข้าไปนั่งเหรอ กลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วนะครับ ออกแล้วดูแป๊บเดียววันนี้ โอเค มาแป๊บเดียวนะครับ ก็มาส่องดู คือมาส่องดูว่าสีจริงของรถมันเป็นยังไง นะฮะ ว่าสีจริงของรถมันเป็นยังไง ก็ได้เห็นแล้วนะ ส่วนเรื่องสเปครถ อะไรเราก็ต้องไปศึกษาเอา เพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้ คือไม่ได้ขับรถเป็นระยะเวลา10 กว่าปีอ่ะ แต่ตั้งใจจะมาคาดว่าจะซื้อนะฮะ โอเค ก็ ขอจบคลิปนะครับสวัสดีครับ